สวัสดีค่ะมาพบกับรัชนีอีกแล้วนะคะหลังจากที่เราไปศาลมุกดาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะฟังแถลงของแถลงการเสร็จเรียบร้อยก็กลับบ้านค่ะกลับบ้านก็มีภารกิจที่จะต้องทำอีกแล้วค่ะส่งพัสดุ ส่งพัสดุคือไม้แย่ๆให้ เอฟ ซี นะคะก็มีคน สั่งจองมาเรื่อยๆสั่งจองมาเรื่อยๆเราก็ส่งให้เรื่อยๆค่ะทำให้พระอาจารย์ อาจารย์แกไปส่งไม่เป็นมั้ง <laughs> เราก็เลยไปส่งให้แกหนึ่งกล่องนะคะแล้วก็จะไปซื้อปากกามาเขียนถังน้ำที่มี เอฟ ซี ถวายให้วัดกวนบุญเมื่อวานนี้ด้วยนะคะซื้อปากกา เดี๋ยวเราไปส่งของกันเลยค่ะ ถึงละที่ส่งส่งที่ไปรษณีย์ละวันนี้ ส่งของส่งของหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องเราก็ส่ง ส่งเสร็จเรียบร้อยค่ะเพราะว่าไม่ค่อยมีลูกค้าส่งกล่องเดียวเดี๋ยวเราไปซื้อปากกากันต่อนะ ปากกาไปเขียนถังน้ำให้ เอฟ ซี ถึงละร้านเครื่องเขียนที่เตางอย โอ้ชุดคริสต์มาส เยี่ยมมาก อ่ะได้มาแล้วปากกา สองแท่ง แวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนกลับวัดนะคะ มาละก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยว อืม อืม อืมเดี๋ยวไม่ตา อืม เราเดินทางมาถึงวัดกวนบุญแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเขียนเขียนถังน้ำให้ เอฟ ซี <laughs> เยอะๆติดยังเนาะเขย่าเขาบอกเขย่าอย่างเดียวที่แรกไม่ติดตกใจหมดเลย
เหี่ยวร้อน
เออติด
กินแล้วโอเค
ติดละ
ชื่ออันดับรายนามนะก็ดูรายนามนะอ่านให้ฟังหน่อย
นางจิตติมาอะไรหลายๆท่าน
หลายท่านมากเลยนะครับนางจิตติมาแซ่เฮง
เขย่าด้วย
นายนิพนธ์แสงพงษ์และครอบครัว ครอบครัว คุณพ่อเม้งเหลี่ยมอ่าคุณแม่ เสียงเง็กโอ้โหคุณแม่ใน พ่อฟุกแสงทองประสงค์โอ้ยเยอะมาก
เราจัดให้ค่ะจัดให้ได้ทุกอย่าง
แล้วจัดให้ครับจัดให้
เพื่อ เอฟซี
ก็ไม่เท่าไหร่นี่
อยากร่วมทำบุญด้วย
นี่นี่แค่นี้ใช่ไหม
ก็แค่นั้น
อ๋อพอนะครับเดี๋ยว ผมยาวลงมาครอบครัวนายนิพนธ์แสงพงทองและครอบครัวบริจาคถังน้ำบรรจุให้วัดกวนบุญอ่ะ เริ่มนะครับ
เอาตรงไหนดีเว้ย ตรงนี้ดีกว่าเนาะ
อืม
เห็นนะเห็น ลายมือไม่สวยขออภัย บ้านบ้าน
วันมาส่ง บ่ายหรือไม่ได้มีเวลาเขียนเนาะเราต้องรีบทำบ้านให้บ่าวต้น
มา
วันนี้ก็ว่างนะก็เลยมาเขียน แล้วก็จะถวายให้อาจารย์
ชัดไหมเนี่ย
ไหนดูดิ
เหมือน เขย่าเขย่าไปเรื่อยๆ
ไม่ชัด ไม่ชัดเลย ไม่ชัดเลยไม่เห็นเลย
ในกล้องไม่เห็นหรอกแต่ว่ามามองตาเปล่าเห็นอยู่
เห็นแต่ไม่ค่อยชัด
อ่า อ๋อ
มันสีแดงสีอะไรกัน
ไม่กลัวเขาถือแล้วเป็นสีแดง
ซ้ำๆเยอะๆไม่ติดเลยไม่ชัด ซ้ำจิตมานางจิตมาใหม่หมดเลย ซ้ำไม่ขาวชัดเลย
แต่ไม่ต้องเขย่าไปเรื่อยๆแล้วสีมันจะออก
โอ้ไม่ชัดไม่ค่อยชัดนะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ นอนสักนิดก่อนไหม มีเปนอนด้วยเราวันนี้
ขยับไปเรื่อยๆ เขียนไปขยับไปเรื่อยๆโอ้ นะคะ โอ้ก็ก็เห็นอยู่เนาะ เห็นอยู่เห็นอยู่ ถ้าคนมาใกล้ๆก็จะเห็น อ่ะเราเขียนได้ประมาณนี้แล้วนะคะแต่ว่ายังไม่จบเนาะยังไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ขอลงก่อนนะคะถ้าขออนุญาตไปอัพคลิปก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาเขียนใหม่อีกนะคะมาเขียนเพิ่มอีกนะคะยังยังไม่ยังไม่เสร็จนะคะอันนี้